สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครู วันนี้ครูจะ พา นะคะพาทำขนม นะคะ เป็น แกงบวชขนุนค่ะ ที่เรียกว่าแกงเพราะว่ามีน้ำนะคะ ค่ะนักเรียนคะครูใช้ขนุนอ่อนค่ะ เมื่อได้ขนุนมาแล้วนะคะ เป็นลูกๆแบบนี้นะคะ นักเรียนก็ใช้น้ำมันนะคะ ใช้น้ำมันพืชทามีดค่ะ เรานำขนุนไปล้างให้สะอาดนะ แล้วก็ใช้ นะคะ น้ำมันพืชทามีดอย่างนี้ค่ะ เนี่ยครูก็ทาไปเนาะ ทาไป เสร็จแล้วครูก็มาหั่นขนุนออกมานะคะ ค่ะครูก็ หั่นเขาเป็นแว่นๆนะคะ นักเรียนจะหั่นเป็นแว่นแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแว่นแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ หรือนักเรียนจะปอกไปทั้งลูกก่อนก็ได้นะคะ นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนจะสะดวกเนาะ ค่ะ ถ้าปอกไปทั้งลูกก็ไม่ยากนะคะ ค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ค่อยๆปอกลงไปค่ะ อันนี้แล้วแต่นักเรียนจะสะดวกนะ ค่ะ ถ้าใครสะดวกปอกทั้งลูกก็ปอกได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ปอกลงไปนะ ปอกลงไปแล้วค่อยหั่นก็ได้นะคะ ค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ ครูจะบอกเคล็ดลับให้ เพราะว่าขนุนเนี่ยเขามียางใช่ไหมคะ พอเขาโดนลมนะ พอเขาโดนลมแล้วเนี่ยเขาก็จะดำ นะคะ ค่ะ ครูก็จึงเนี่ยค่ะ ครูก็จึงใช้นะคะ ใช้น้ำสะอาดนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ผสมกับเกลือนะคะ ใส่เกลือลงไป นะคะ ได้น้ำมาแล้วนะ ครูก็เอาเกลือ ตักเกลือใส่ลงไปค่ะ นะคะ ตักเกลือเนาะ ใส่ลงไป เพื่อที่จะ ละลายเขานะคะ ละลายเขา เวลาที่เราแช่ขนุนลงไปจะได้ไม่ดำ แช่ลงไปก่อนเลย ค่ะ แล้วก็ตัด ขนุนเนี่ยค่ะ นักเรียนนะคะ ที่ครูใช้เนี่ยนะคะ นักเรียนสังเกตดูเห็นไหม ตรงนี้ค่ะ ซางเขาน่ะ ซางขนุนเขาอะค่ะ ยังอ่อนๆอยู่เลยนะคะ เห็นไหม อ่อนมากเลยนะคะ ยังไม่มีเม็ดเลยนะคะ ยังไม่มีเม็ด ยังไม่เป็นเม็ดนะคะ ครูใช้ขนุนอ่อนจริงๆเลยนะคะ ค่ะ ส่วนแกนกลางตรงนี้นะคะ เราไม่เอานะคะ แกนกลางตรงนี้เขาแข็งนะคะ เราจะไม่ใช้นะคะ ค่ะ พอนักเรียนทำขนุนออกมาได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ปอกออกนะคะ ปอกเปลือกเขียวๆเขาออกค่ะ อย่าลืมนะคะมีดของนักเรียนก็ทาน้ำมันหน่อยนะ ทาน้ำมันหน่อยขนุนที่นำมาบวชนี้นะคะครูจะไม่ใช้ขนุนที่เป็นเม็ดแล้วนะคะครูจะใช้ขนุนที่เป็นซางอยู่นะคะซางอ่อนๆนะคะ ค่ะ แต่ครูก็ตัด เนี่ยค่ะ นะ ก็ตัดเป็นแว่นๆจะได้ บอกง่ายๆ นะคะ ค่ะครูก็ตัดเป็นแว่นแบบนี้นะคะใส่ลงไปในน้ำเกลือนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ ทำไม่ยากค่ะเพียงแต่นักเรียนต้องได้ขนุนอ่อนมานะคะ ค่ะขนุนอ่อนใบเล็กอะค่ะใบไม่ใหญ่นะถ้าใบใหญ่มีเม็ดแล้วนะคะก็ไม่นิยมนะคะเพราะว่า ครูว่าเขาแข็งนะคะนักเรียนก็ไม่เคยเห็นหรอกค่ะบวชขนุนนี่แหละครูก็มาบวชให้ดูเนี่ยแหละ นะคะเพราะนักเรียนชอบให้ครูทำ ขนมหรืออาหารที่ไม่เหมือนใครเผื่อจะได้เป็นเมนูประจำร้านนะคะ เผื่อนักเรียนจะได้ต่อยอดนะคะต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้ครูก็จะหั่นนะคะ ครูก็จะหั่นออกอย่างนี้ เนี่ยค่ะครูก็จะผ่าครึ่งแบบนี้ นะคะแล้วก็จะเห็นแกนกลางเห็นไหมเราจะไม่เอานะคะ แกนกลางนี้เราจะไม่เอาเห็นไหมคะ ครูไม่เอานะแกนกลางครูก็ตัดออกเลย ค่ะเนี่ยค่ะแกนกลางเขาตรงนี้เขาจะแข็งนะ ครูก็ตัดเลาะออก เลาะออกเราก็จะเอาแต่เนื้อที่เป็นซางขนุนอ่อนๆนะคะ นะเห็นไหม เนี่ยค่ะ นะได้ซางขนุนอ่อนๆค่ะ นะคะแล้วครูก็ตัดลงไปชิ้นสักขนาดนี้ค่ะกำลังดีเนาะ ใส่ลงไปนักเรียนใส่ถุงมือก็ดีแหละเพราะว่าการใส่ถุงมือเนี่ยนะจะช่วยไม่ให้ยางติดมือเราไง นะคะนี่ค่ะครูก็เลาะออกนะคะครูก็ไม่เอาตรงนี้ นี่ค่ะ เราก็เลาะเอาออก ก็ไม่เอา นะคะ อันนี้เห็นไหมเห็นซางอ่อนๆไหมยังไม่มีเม็ดเลยนะ ครูก็ตัดออก สองชิ้น นะคะเราก็แช่น้ำเกลือไว้นี่แหละค่ะ อันนี้เข้าใจเนาะ นะคะ นี่ค่ะ นอกจากจะขนุนอ่อนเนี่ยนอกจากจะมาทำอาหาร ทำแกงทำซุปได้แล้วก็ทำขนมได้ด้วย ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เราไม่เอาตรงแกนตรงแข็งๆเนี่ยเราไม่เอาเขาแข็งเราจะเอาเฉพาะตรงซางเนี่ยค่ะ นะจะได้หนุนนำกัน นะครูก็ หนุนส่งนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนได้มีเมนู ใหม่ๆนี่ค่ะ นะคะ ใส่ไปแช่ไว้ในน้ำนักเรียนก็ทำอย่างนี้ค่ะแช่ไปเรื่อยๆนะคะจน หมดลูกนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมต่อไปนะคะก็จะเป็นกะทิค่ะ ครูใช้กะทิสดนะคะ2ถ้วยครึ่ง ค่ะมีกะทิ2ถ้วยครึ่งนะคะน้ำตาลทรายครึ่งถ้วยนี่นะคะ น้ำตาลทรายครึ่งถ้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเทน้ำตาลใส่ลงไปเลยเนาะ ค่ะ เทน้ำตาลใส่ลงไปเลย ค่ะ และครูก็จะมีเกลือค่ะ มีเกลือก็ครึ่งช้อนชา นะคะ เกลือก็อยู่ที่ครึ่งช้อนชา นะคะ เดี๋ยวครูก็เทเกลือนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดไฟค่ะ บวชขนุนเนี่ยใช้ในงานนะคะ ใช้ในงานทำบุญดีค่ะนักเรียนจะได้เป็นการสนับสนุนนะคะ ให้เรารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นมีผู้สนับสนุนนะคะถือเป็นเคล็ด ครูก็จะต้มเลยนะคะ เอาล่ะทีนี้ครูก็จะต้ม น้ำกะทิให้เดือด ให้น้ำตาลละลายนะคะ ทำง่ายมากไปเจอขนุนอ่อนที่ไหนนะคะ บางทีเราคิดว่าเราไม่อยากทานซุปขนุนหรือว่าแกงขนุนนะคะ เราก็นำมาทำของหวานได้ เราก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว ครูจะพาทำนี่ค่ะ ครูก็ละลายเขานะคะขอละลายหน่อย ช่วงที่เรารอกะทิละลายนะคะ เราก็มา ช้อนขนุนที่เราแช่น้ำเกลือไว้นี้ ส่งขึ้นมานะคะ ใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำหน่อย นะคะ เห็นไหม กะทิเราเดือดแล้ว นะคะกะทิเดือดแล้วนะคะพอกะทิเดือดแล้วนะคะนักเรียน นะคะ ครูก็จะปิด นะคะพอกะทิเดือดเราปิดเลยนะคะแล้วครูก็นำเนี่ยค่ะขนุนใส่ลงไปค่ะ นะนำขนุนที่เราใส่กระชอนไว้ใส่ลงไป นะคะ พอกะทิเดือดแล้วปิดนะคะกะทิเดือดแล้วปิดนะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็นำขนุน ใส่ลงไปจากนั้น ค่อยเปิดไฟค่ะ นะคะ จากนั้นครูก็เปิดไฟตอนนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ เราจะใช้ไฟกลางไม่ต้องใช้ไฟแรงเหมือนครั้งแรกนะคะ ใช้ไฟกลาง เราจะเคี่ยวให้กะทิอะค่ะ นะคะให้น้ำกะทิที่เราต้มไว้เนี่ยซึมเข้าไป นะคะซึมเข้าไปในตัวของเนื้อขนุนนะคะในตัวของเนื้อขนุนอ่อนนี่ค่ะเห็นไหมคะ ครูก็จะให้เขาค่อยๆค่อยๆเดือดนะคะไม่ได้เดือดแรงเหมือนครั้งแรกนะคะ ค่ะเขาจะค่อยๆซึมเข้าไปนะคะ เรียนก็คุมดีๆนะคุมไฟดีๆอย่าให้กะทิล้นนะคะ ค่ะ เราก็จะค่อยๆ ต้มนะคะค่อยๆต้มให้เนื้อขนุนสุกค่ะ เราก็จะค่อยๆต้มเข้าไปเนาะเห็นไหมคะ ครูก็จะคุมไฟอยู่นะคะครูก็จะไม่ให้เขาเดือดแรงมากนะคะเนี่ยค่ะ การต้มตัวนี้นะคะเพื่อที่ว่าซางของขนุนนะคะเขาก็จะแยกตัวออกนะคะเห็นไหมเขาจะแยกตัวออกแล้วก็น้ำกะทิของเราที่อร่อยอร่อยเนี่ยก็จะซึมเข้าไป จะซึมเข้าไปในตัวของ ซางขนุนอ่อนนะคะอร่อยมากอร่อยมากค่ะ นะคะเห็นไหมคะนะ อ่ะเราก็ต้มไปก่อน ลองทำรับประทานดู อาจจะเป็นเมนูที่เราทำขายได้ด้วยนะคะ จริงๆนี่ นะคะเห็นไหมคะขนุนเขาจะค่อยๆสุกนะคะ เขาจะค่อยๆสุกขึ้นมา ใจเย็นนิดนึงอ่ะแล้วก็วิธีเราจะดูนะคะว่าเขาซึมเข้าไปสุกหรือยังให้นักเรียนใช้ไม้นะคะใช้ไม้แทงเข้าไปค่ะเนี่ยค่ะ เราแทงเข้าไปเราจะรู้สึกเลยนะคะถ้าเขายังแข็งๆอยู่นะคะเราก็ต้มต่อ ค่ะ ค่อยๆต้มเขาค่ะแล้วเดี๋ยวเนื้อเขาจะนุ่ม ค่ะเนื้อขนุนเนี่ยจะนุ่ม นุ่ม แล้วก็อร่อยมากค่ะ นักเรียนก็กะนะคะกะขนุนกับน้ำกะทิที่ต้มเนี่ยนะคะที่ตามสูตรที่ครูให้เนี่ยนะ ก็ให้เขา พอดีพอดีกันนะคะไม่ต้องให้เขามากเกินไปนะเวลาใส่เนื้อขนุนลงไปเนาะ ค่ะไม่ต้องให้เขามากเกินไปให้เขาแบบว่า ล้นเนื้อขึ้นมานิดนึงนะคะ เวลาต้มแล้วเขาจะค่อยๆงวดลงไปขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ ขนุนเนี่ยค่ะที่เราทานเนี่ยขนุนอ่อนน่ะที่ต้มนำมาบวชเนี่ยนะคะ เราจะไม่ทานแบบประเภทซดน้ำเหมือนบัวลอยหรือว่าเหมือนขนมชนิดอื่นนะคะเราจะทานเนี่ยก็คือว่าให้น้ำเขาเนี่ยค่ะจะปริ่มๆนะคะน้ำเขาจะ ปริ่มๆขนุนนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหม เราก็จะเคี่ยวเขาสักพักหนึ่งค่ะเพื่อให้ขนมอ่อนของเขานุ่มตัวลง ค่ะเขาก็จะ แตกไข่นิดๆแตกไข่นิดๆเวลาทานก็จะ นุ่มหวานมัน ก็คือเนื้อขนุนก็จะนุ่มนะคะแล้วก็จะมีความหวานของน้ำตาลทรายที่ครูให้นะก็ไม่หวานจัดมาก แล้วก็จะมัน เนื้อขนุนจะออกเค็มกลมกล่อมเพราะอะไรเพราะว่าเราแช่ในน้ำเกลือไงแล้วเราก็ใส่เกลือลงไปในน้ำกะทิด้วยเนาะ ก็จะกลมกล่อมค่ะ เอาล่ะตอนนี้ครูก็ เคี่ยวจะได้ที่แล้วค่ะ นะคะเห็นไหม ตักมาแล้วก็แทงไปดูนะคะเนี่ยค่ะ ครูก็แทงไปยังแข็งอยู่นะคะยังแข็งอยู่ ครูก็ต้มต่อไปก่อน สูตรนี้แหละอร่อยค่ะสูตรนี้อร่อย ขนุนเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่า เนื้อเขาเนี่ยฟูเพราะว่ามีเม็ดเขาเริ่มเป็นเม็ดแล้วเนาะเป็นรูปร่างเป็นเม็ดแล้วเนี่ย อันนั้นอ่ะซางเขาจะค่อนข้างเหนียวนะคะซางเขาจะค่อนข้างเหนียวเพราะฉะนั้นขนุนที่เรานำมาบวชเนี่ยนะคะ จะต้องเป็นขนุนอ่อน เดี๋ยวครูผ่าให้ดูเนาะเดี๋ยวครูผ่าให้ดูเป็นขนุนอ่อนที่ซางเขาเนี่ยยังไม่ เรียกว่ายังไม่แก่ยังไม่เป็นเม็ดเดี๋ยวครูผ่านี้ให้ดูเนาะ นักเรียนใช้มีดทาน้ำมันหน่อยนะคะมีดทาน้ำมันหน่อยนี่ค่ะเห็นไหมคะครูผ่าให้ดูเห็นชัดไหม นะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะซางเขายังอ่อนๆอยู่เลยนะคะซางอ่อนๆนะ นี่ค่ะซางเขาอ่อนๆนะคะ ซางอ่อนๆเห็นไหมคะไม่มีเม็ดเลยนะเขายังไม่เป็นเม็ดนะ ยังไม่เป็นเม็ดเป็นซางอ่อนๆอันนี้จะอร่อยมาก นะเดี๋ยวครูนำไปแช่น้ำเกลือไว้แล้วเดี๋ยวก็จะหั่นนะ หั่นแล้วเดี๋ยวครูก็ ตัดเป็นชิ้น ตรงซางอะเราก็ไม่เอา เราไม่เอาตรงที่แข็งๆตรงนี้นะ ตรงแข็งๆตรงนี้เรา ตัดออกนะคะเนี่ยตรงเนี้ยตรงแกนกลางเนี้ยเราไม่เอานะแกนขนุนตรงบริเวณเนี้ยเราไม่เอานะคะ เราตัดออกนะเราเอาแต่เฉพาะซางเนี่ยค่ะเราปอกเปลือกด้วยนะ ปอกเปลือกเอาแต่เฉพาะตรงซาง เนี่ยซางอ่อนๆเนี่ยค่ะอร่อยมาก ตรงนี้ไม่เอานะคะนี่ไม่เอานะเนี่ยตรงเนี้ยไม่เอา ค่ะเพราะเขาแข็งค่ะ เขาแข็ง แช่ไว้ก่อน เอาละทีนี้เราก็จะมาดูกัน ว่าได้หรือยัง เริ่มได้แล้วเพราะเขาเริ่มเข้าสีแล้วเห็นไหมสีเขาเริ่มฉ่ำๆแล้วครูก็แทงไปดูโอ้ยนุ่มมือแล้วค่ะ นุ่มมือแล้วน่าทานมากไหนแทงชิ้นนี้ดูซิเนี่ยค่ะดูนะเดี๋ยวครูจะแทงให้ดูเห็นไหมคะ นิ่มลงไปเลยค่ะ นะเห็นไหมคะน่าทาน เห็นไม่ชัดใช่ไหมอ่ะชิ้นนี้แล้วกันเนาะ นี่ค่ะ แทงด้านหลังเนี่ยนะคะ เนี่ยแทงไปเลยนุ่มมือมาก นะคะ เรียบร้อยค่ะ นุ่มมือแล้วนะคะ นุ่มแล้วครูก็ จัดการเลยค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟนะคะเดี๋ยวครูก็จะตัก น่าทานมากเลยเนี่ยนะคะเห็นไหม ตักใส่ถ้วย ใครไม่เคยทานลองทำทานดูนะคะ ถ้าครูเจอขนุนอ่อนทีไรครูก็จะเอามาบวชนี่แหละค่ะ เห็นไหมสีจะสวยงามก็เหมือนกล้วยบวชชีอันนี้เป็นขนุนบวชชีค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ นะคะเวลาทานนะคะเราจะไม่ตักน้ำเขาเยอะนะคะ ค่ะเราให้น้ำเขาปริ่มๆนะคะเนี่ยค่ะ น้ำเขาจะปริ่มๆอยู่นะจะไม่เยอะนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้จะเห็นเนื้อขนุนเนี่ยค่ะ เนื้อขนุนอ่อนเนี่ยอยู่ด้านบนนะเห็นไหมเห็นเนื้อขนุนอ่อนอยู่ด้านบน น่ารับประทานมาก ครูมีเมนูแปลกๆมาฝากอีกแล้ว หลายท่านบอกว่า จะทานอาหารแปลกๆทานขนมแปลกๆต้องมาที่ เมนูของครู นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นักเรียนคะ วันนี้ครูก็พาทำ ขนุน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ขนุนอ่อน เป็นบวชขนุนนะคะ พบกับครูใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่กดถูกใจให้กำลังใจครู ยินดีนำเสนอและทำขนมให้นักเรียนชิมอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นเมนูใหม่ประจำร้านของท่านใด ท่านหนึ่งนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จ และเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองค่ะ อร่อยอร่อยทำบุญก็มีคนหนุนนำนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ